เอาละครับ โอ้ขอบคุณครับพี่น้องเออพี่น้องเราคนไทยเราทุกคนนะครับพี่น้อง
นะครับนะก็ต้องบอกกับพี่น้องประชาชนที่มาตรงนี้นะครับ ผมเองมาไม่ได้มาประท้วงปตท ผมมาประท้วงรัฐบาลที่ทำนโยบายไม่ดีใช่ไหมครับพี่น้อง รัฐบาลออกนโยบายมาขึ้นอย่างเดียวจะเห็นได้ไหมครับพี่น้อง เดือนนี้ทั้งเดือนขึ้นค่าทางด่วนไปแล้วใช่ไหมครับพี่น้อง ให้ขึ้นคณะกรรมการบริหารและคณะกรรมการกลางของสรสนะครับได้มีการประชุมกันนะครับแล้วก็มีการลงมติกันอย่างชัดเจนนะครับว่าวันนี้เราจะมาร่วมกับพี่น้องภาคประชาชนต่อสู้เพื่อในความเป็นธรรมใช่ไหมครับพี่น้อง ไอ้บ้าเอ้ย
ค่าไฟก็ขึ้น ค่าตำรวจก็ขึ้น ค่าแกงก็ขึ้นไอ้เหี้ยเป็ดจะขึ้นเลยกันหนาวะ
ที โอ ที จำกัดมหาชน และบริษัทอสมทจำกัดมหาชน ซึ่งจะผล